สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ ที่ Ad Lib Hotel ความพิเศษของโรงแรมนี้มี Void Acoustics แบบ Full System จะเป็นยังไงตามมาเลยครับผม Ad Lib Hotel นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรม renovate ขึ้นมาใหม่นะครับ ทางผู้ออกแบบหรือ Interior Design นะครับ ก็คืออยากให้โรงแรมนี้มีการตกแต่งเป็นแบบพื้นเมืองชาวอีสานนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจุดต่างๆของตามโรงแรมเนี่ยจะมีเป็นวัฒนธรรมของชาวอีสาน แล้วก็มีศิลปะเดิมๆ การใช้ชีวิตแบบของชาวอีสานเนี่ยอยู่เต็มไปหมดนะครับ ระบบของ Void และรูปทรงของ Void เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ ซึ่งจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมธรรมดาสีดำสีขาวทั่วไปนะครับ สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ตาม Interior Design ซึ่งทางผู้ออกแบบก็เลือกสีแดงแล้วก็รูปทรงให้มีขนาดแตกต่างกันทั้งโรงแรมนะครับสำหรับการออกแบบนะครับ ด้วยความที่เป็นตึก renovate ใหม่ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ชั้นนะครับ ซึ่งจะใช้เป็นระบบเป็นอนาล็อกทั่วไปธรรมดานี่ก็มันจะมีปัญหาในอนาคตแน่นอน ซึ่ง Void Acoustic Core System ของเขาเนี่ยเราเลือกมาเป็นระบบดันเต้นะครับ แต่ละจุดแต่ละโซนเนี่ยสามารถ control ได้แยกอิสระ โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องเสียง noise เสียงรบกวนมาให้กวนใจผู้ใช้งานหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ ระบบใหญ่ๆเลยที่เราลงที่ Ad Lib Hotel นะครับ จะมีอยู่ที่กันอยู่ สาม ชั้นนะครับ ก็จะมีที่ชั้นแรกนะครับ เป็นแก่นกาวนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็น Indoor Event นะครับ เราก็จะลงเป็นรุ่นไซโคนแปดนะครับ สีแดงนะครับ มีอยู่ สอง ตัว สามารถครอบคลุมได้ทั้ง area ของ Indoor Event ด้านในนะครับ ส่วนที่เป็นคาเฟ่หรือ Coffee Shop ด้านล่างของแก่นกาวนะครับ ก็จะลงเป็น Indigo หก เอส นะครับ ก็เลือกเป็นสีแดงขึ้นมานะครับ ก็เข้ากับดีไซน์ที่ผู้ออกแบบต้องการ ชั้นต่อมานะครับ ก็เป็นชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โซนแรกนะครับ ก็จะเป็นโซน Dining โซนที่ทานอาหารของลูกค้าที่มาใช้บริการที่ Ad Lib Hotel นะครับ ก็เราเลือกใช้งานเป็นรุ่น Indigo หก Pro นะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงเนี่ยก็จะดีขึ้นมาอีกจาก Indigo หก เอส นะครับ ก็มาก็จะมีเสียงค่อนข้างดีขึ้นสำหรับผู้มาฟังเสียงในยามพักผ่อน หรืออยากมา chill out กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ ก็ตอบโจทย์อยู่ด้วยกันครับสำหรับห้องนี้ ห้องถัดมานะครับ ชื่อห้องว่า Food by Fire นะครับห้องนี้ก็จะความพิเศษก็คือจะมีลำโพง Subwoofer เพิ่มเข้ามานะครับ อีกหนึ่งตัว ซึ่งซีรีส์สำหรับห้องนี้นะครับ จะเป็นไซโคนห้าสิบห้า แล้วก็ไซโคนเบสน้ำเสียง แล้วก็รูปทรงจะออกใกล้เคียงกับพวกแบบที่ต้องการนะครับ เลือกสีแดงเช่นกันนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน outdoor dining นะครับ ก็จะลงเป็นไซโคนห้าสิบห้า สองตัวนะครับ เป็นลำโพงที่กันน้ำแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพอากาศจะเป็นแบบไหนก็ รองรับและเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับไซโคลนห้าสิบห้านี้นะครับอ่าโซนถัดมานะครับก็จะเป็นโซนชั้น ยี่สิบแปด อันนี้จะเน้นเรื่อง music แล้วก็เรื่อง live music แล้วก็เป็นพวกอ่า ดีเจ main ของห้องแก่นกาวนะครับใช้รุ่น Air Motion แล้วก็เป็น Sub Stasis สองหนึ่งแปด นะครับ ส่วนลำโพงโปยหรือว่าลำโพง delay จุดอื่นๆก็ใช้เป็น Indigo หก Pro นะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นโซน Outdoor Terrace นะครับก็จะใช้เป็นไซโคลนห้าสิบห้า รุ่นนี้ก็กันน้ำเหมือนกันครับสำหรับ Ad Lib Hotel นะครับเรียกได้ว่าลง Void Acoustics เยอะที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้แล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่ามีแค่รูปทรงอย่างเดียวนะครับ System ของ Dante เราก็มี support ให้สำหรับผู้ใช้งานยังมีระบบหนึ่งก็คือระบบ Stage Lighting นะครับซึ่งแก่นแก้วบาร์นะครับก็จะมีเป็น Main Stage ซึ่งหลักๆอ่ะก็คือเราจะใช้เป็นของ DTS และ Chauvet นะครับส่วนบอกก็จะเป็น ChamSys นะครับการออกแบบของตัวโคมไฟนะครับก็คือไม่ต้องการที่จะลงโคมไฟจำนวนเยอะๆนะครับแต่ว่า ให้ดูทันสมัยและดูเท่ก็ลงไปจำนวนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับก็คิดว่าเอาอยู่แล้วสำหรับ Ad Lib Hotel นะครับก็การ control system ทั้งหมดของโรงแรมนะครับถึงจะเป็นโรงแรมที่มีขนาดใหญ่และความสูงจำนวนชั้นเยอะๆนะครับการ control เสียงเนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับก็คือ control ผ่าน มือถือได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับทั้งแสงทั้ง เสียงไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็ control ได้เลย ซึ่งง่ายมากๆครับผม Ad Lib Hotel นะครับก็มีอยู่ด้วยกันเท่านี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ถัดๆไปนะครับก็ติดตามได้ทางนี้ได้เลยครับแล้วเจอกันครับผม